เอองามกว่าหมู่พ่อใหญ่
เอามาปลูกเฮียนอยู่คือสิซุ่มที่เย็นเนาะ
นั่นล่ะที่
พอได้เห็นกับบ่มีมาไก่เนาะไข่ทรงใส่ไหลทอดลังโฮมเนาะ
นั่นแหละ
เอาวันจูกูหมูสีนี่เท่าเนาะเอาว่าวันเนี่ย
เอาบางนี้
เอาว่าเอาไอ้นี่มันว่าเอาเอาเอาที่ผ่านบนเวทีมาเอาวันจูกูหมูสีนี่เท่าเนาะเอาว่าวันเนี่ย บ่เอา บ่เอายับขึ้นไปเฮา
ยับขึ้นมายับขึ้นมา
เอาวันงาเย้ายี่คือหางนาคนี่เท่าเนาะเอาว่าวันเนี่ย
บ่เอาบ่เอาบ่เอา
เอาวันงาไม่ตากคือหางหงวันคุณหอยถุงเงินถุงคำ
เอาบางนี้เอาเอาบางนี้
เอาว่าวันเนี่ย
เอาบางนี้เอาบางนี้เลย
ไว้ไทยเย็นมีอายุยืนวันกฐิน
ครับไปยังไปยังครับ
ว่าทันทั้งหลายใช่ยังมั่งพลังใช่ยังมั่งใช่ยังมั่งมังมั่งมหามุนีไว้ไทยเย็นดีเป็นสิ่งที่ท่านเขาอมจะหวงสุข
มีวะโอ้มันมีไฟมัน
มีลองลองทุกจุด
มาที่เข้าบ้าน
ตัวล่างเออ ด้านหลังมึงจะไม่ได้เล่นสองตัวแกลองตัวล่าง ตัวนี้ตัวนี้พ่อ
พ่อใหญ่โขยหันเจ้าผูกแล้วพ่อใหญ่ท่าไปเพียเด้อ
เออมาพี่ปลูกแน่นๆเด้อแน่นๆขึ้นไปบนกล้วยปรับหลุดว่าได้
พ่อใหญ่โขยจะมาเพียเด้อผู้เฒ่ามา
ผู้เฒ่าจะผูกสูงหลายเดี๋ยวยามใส่บ่ได้
เจ้าที่แรง
ดาขาดเด้อใส่บ่ได้ใส่ปลาย
ตรงกลางไว้ตรงกลาง
โอ้ไม่ต้นนี่ ตั้งแต่กี้เขาเจ้าอยู่ให้เป็นขวัญกาแมนบ่ไม่ต้นนี่ เจ้าอยู่หน้าเป็นขวัญเข่าแมนบ่ บัดนี้เขาเจ้ามาสู้มาอยู่มาขับมาคุ้นเอินมาเสาขวน เอาวันข้องเก่ากำนี่เท่านั้นเอาบ่วะเนี่ย บ่เอา เอาวันค่ำเก่าปุ่มนี่เท่านั้นเอาบ่วะเนี่ย บ่เอาติ
แบตเตอรี่
เอาวันอยู่ชุ่มกินเย็นนี่เท่านั้นเอาบ่วะเนี่ย
ไปชาร์จให้เนี่ยมันนี่มันนี่สายชาร์จ
มันให้บ่ได้มาบังเบียดอมจิตติมหาจิตติอมจิตติมหาจิตติ
นี่ละเอามังนี่ละ
เอา มัดดีๆแน่น
เรามานี่นะตัวตัวตัวนี้ก่อนพ่อเอาตัวนี้ก่อน
แจ็คหน้าที่
เอาอันนี้
สั้นในเก้าโมงอยู่เอาเก้าตรง
ๆบ้านเจ้า มายกมายก
ต้นนี้ก่อนพ่อยกต้นนี้
เก้าตรงเลย
มาบ้านเจ้า
อ๋อมันเก้าที่เดียวเก้าตรงเลย
ทุกต้นแล้วลงแล้วต้นสามต้นสี่ลงหมดเลยมันจะชี้
แปดเก้านี่
เอา เจ้าก็จับต่อข่อยดอกเจ้าอยู่มัดเรา
เราว่าเวลาสิเก้าโมงนี้เจ็ดแปดเก้านาทีระหว่างสิ
เก้าเอาเก้าตรงๆเลยวันเฮาสิเอาเก้าก็เอาเก้าตรงๆคือเก้าดีสิบดีเข้าใจบ่
เฝ้า เสียวเก่าตรงตรง
เก้าตรงๆเก้าดีสิบดี